เจ้า วันนี้ก็โดนป้ายยามานะคะ ตั๋วนี้นะ จะเป๋นผลิตภัณฑ์เอาไว้ซักชุดชั้นในเนาะ เพราะอันนี้เป๋นคราบเลือด สมมุติว่าเฮาเป๋นเมนส์เนาะ แล้วมันก็สดออกตางข้างเตียวเฮาเอ๊ะกะ มันล้นเอ๊ะกะ เฮาก็มาซัก บางเตื้อก็ซักออกยากขนาด วันนี้ก็เลยมาเจอตั๋วนี้นะเจ้า ของกิฟฟารีน ใจ๊ดีขนาด โอ้ย ลองครั้งแรกคือแบบ โอ้ my god เอี้ย เนาะ อ่ะ พอนี้ นี่ก็บีบ บีบลงไปเลยเจ้า บีบลงไปแล้วก็ใจ๊มือถูๆ เบาๆ นะ บ่ต้องออกแรงอะหยังนักเลย วนๆๆ อยู่หั้นน่ะนะเจ้า คราบเลือดมันก็จะหายไปละ กลิ่นหอมตวยนะ ตั๋วเนี้ยมันมีสารสกัดจากธรรมชาติ มีมะพร้าว แล้วก็มีปาล์ม แล้วก็จะมีโปรตีโอดิลิกเอนไซม์นะเจ้า จะย่อยสลายคราบโปรตีน คราบฝังแน่น หื้อมันหลุดออกง่าย บ่ต้องเปลืองแฮงเลยเจ้า คราบเลือด คราบประจ๋ำเดือน คราบตกขาวนั่นนี่ ซักผ้าอะหยังก็ได้หมดนะเจ้า ผ้าขนหนู ผ้าชุดชั้นใน เตียวในเฮานี่นะ สามารถซักได้เจ้า ที่สำคัญหอมขนาด ขวดใหญ่ใจ๊ได้เมินเจ้า